สวัสดีครับ ผม Star K.mer นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเกม Xshot นะครับ อยู่กับคุณคิวเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เราก็เปิดคลิปโดยการถือปืนสีแดงนะฮะ ซึ่งลูกนี่แม่งแทบมีเป็นหมื่นนะฮะ ก็ตามนั้นแหละครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เราจะมาเปิดประเด็นในด่านเรื่องมัมมี่นะฮะ แล้วใครที่รู้สึกว่าใครห้าว ใครเจ๋ง ใครอะไรก็มาหอได้นะครับ หอนี่เป็นจุดเด่นของมนุษย์เลยทีเดียวนะฮะ เจมบอกว่ามีกิจกรรมพิเศษนะจ๊ะแต่กูไม่ไปนะฮะแม่งเข้าทีไรไม่ห้องเต็มตลอดทุกทีเลยฮะกูก็ไม่สนใจอะไรหรอกครับถ้ามีโอกาสที่เข้าก็เข้าไปนานแล้วล่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเปิดประเด็นในมัมมี่นะฮะเรื่องของมัมมี่นั่นเองนะครับโอเคเราจะมาเปิดประเด็นยังไงเหรอคงจะงงสิครับผู้เกียรติเครื่องบินโอเคนะฮะหลังจากที่เครื่องบินผ่านไปนะฮะก็ อะไรเนี่ยออดิชั่นมา <laughs> อ๋อออนไลน์นะผมเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นนอรายนะฮะไม่วอเตอร์นี่คือไม่เกี่ยวละ เป็นชื่อออนไลน์นอไลน์กับออนไลน์นะฮะก็คุณฝนนั่นแหละ คือการถ่ายคลิปอะไรของผมนี่มันลำบากมากนะครับ กว่าจะตัดคลิปกว่าจะถ่ายแล้วแม่งกระตุกโคตรกระตุกเลยอะ เฮ้ยหาว เนี่ยนี่มึงทำอะไรเนี่ยฮะ มามองกำแพงอะไรเนี่ย มามองกำแพงอะไรตรงนี้เนี่ยฮะมีอะไรเหรอนี่มองใช่ไหม <laughs> มันกาก มอมมี่แม่งไม่ดุเลยว่ะสงสัยต้องออกไปเฮ้ยเฮียแม่งกูจะลงไปหามึงสักหน่อยเฮียแม่งลงมาหากูพอดีเลย ไอสัตว์ไอสัตว์ปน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 ยิงดิกระสุนมันหมดแล้วไอสัตว์มึงพึ่งยิง ทำไมฮะ ตรงนี้น่าจะรอดสุดแล้วนะแต่ว่าการ์เด้นมันอยู่บนหัว แอบยิงแอบจุได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้แม่งหัวร้อนเลย แทบหัวร้อนเลยทีเดียวก็ว่าได้นะฮะยิงดิครับ มานี่ดิมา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 ดิอุกะอุกะกะ มามา มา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  มามาเอาดิดิ ไม่กล้านี่หว่า วันนี้นะครับ เราก็จะมาเป็น ตัวนี้กันนะครับเราจะเป็นบอสกันนะครับถึงเวลาที่เราจะต้องเอาจริงกันซะแล้วนะครับ ว่าพวกมึงมันกากแค่ไหน กากแค่ไหน
โอ้ย
มาโวยมาโวยเหรอมาโวยมาโวยมาโวย มาโวยมาโวยเหรอใครโวยใครโวยมึง
เอ้ย
โวยมึงโวยโอ้โหอะไรมันอยู่เยอะแยะเลยใช่ไหม
ตายตายตายเอ้ยแป๊บนึงหิวเลือดก่อนได้ไหม
อุ้ยโอ้โหลูกซอง หิวหาพ่ออะไรไอสัตว์มาดิเฮีย
มายิง
ยิงหาพ่ออะไรไอสัตว์ โดนลุมอย่างนี้กูก็ไม่ไหวเหมือนกันนะบางทีเฮียแม่งโดนปืนทองยิงเลยไอสัตว์ มึนมึนมึน <laughs> ตายเหี้ย เอา เอือบเฮ้ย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 เหี้ยโปรหรือเปล่าวะเมื่อกี้แม่งวาร์ปเลย ใช่เปล่าหรือว่าหลอนไปเองวะ นึกว่าจอเสีย <laughs> ตกใจนึกว่าจอเสียเป็นไงเจอระฆังทีแม่งสั่นข้างหน้าสั่นกระทั่งการ์ตูน มา มึงแน่จริงมึงมา เฮียแม่งยิงกาดเลย <laughs> แม่งกลัวไอ้สัตว์มา ตายไปหนึ่งที เขาให้
อย่าผมพี่เพชรไปเล่นรหัสเก่า
โอ้ยบังโอ้โหบังเอาป้องเหรอไอ้สัตว์
ผมเลยไม่มีคนเล่นด้วยเลย
โอ้ยเฮียแม่งบังอยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย หอเหรอเฮ้อได้ข่าวว่ามึงฆ่ากูใช่ไหม มึงฆ่ากูใช่ไหมวันนี้กูเอาคืนมา หันไปซะมึงหันไปซะมึงโอ้โหเกือบตายแล้วโอ้โหไอ้เฮียมิงปิง เอาไหมครับ ถือว่าโหดไม่ใช่เล่นนะครับเวลา มึงนี่ กูวิ่งครับกูวิ่ง <laughs> กูวิ่งกูไม่ช่วยมึงหรอกไอ้สัตว์ไอ้เฮียแม่งไก่ตายเลย <laughs> คือมึงทำอะไรกูไว้ฮะมึงทำอะไรกูไว้นี่มึงทำอะไรกูไว้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ กูไม่ช่วยมึง ตายสักทีเถิดมึง นี่ไงอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่อ้าวแม่งมุดเข้าโรงมาแล้วโอ้โหมุดใช่ไหม มึงมุดใช่ไหมเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 โอ้ยิงไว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 ้ ไปไหนไปไหนมึงไอ้มันยิงดักหน้าเหรอเอามาดิมาดิ มาดิ สัตว์เขียวกูกลัวเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มึง ตายมึงไม่ต้องมาลอง กูไม่กลัวมึงหรอกไอ้หน้าส้น อะไรดีวะ <laughs> ส้นมอมมี่แล้วกัน <laughs> ตายซะมึงตายต้องไม่ปล่อยมึงแน่คราวนี้เอาบินไปไหนล่ะคราวนี้มันอยู่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวก็วิ่งมานี่ครับนั่นไงกูว่าแล้วมันต้องวิ่งมานี่ ตายซะมึงตายซะมึงตายซะมึงวิ่งไปไหนมึงจะวิ่งไปไหนมึงวิ่งไปไหนมึงจะวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนฮะ หนีหนีกูรู้ว่ามึงเต้นอยู่ตรงนั้นนั่นไงกูว่าแล้วมา มึงมาถูกจังหวะแล้วเพื่อนมาถูกจังหวะแล้วเพื่อน มาถูกจังหวะแล้วเพื่อนตายแม่สองรอบแล้วที่กูฆ่ามึง <laughs> มาเฮ้ยยิงไว้ยิงไว้ กันไว้กันไว้ กันไว้กันไว้เยี่ยมแม่เล่นเป็นนี่หว่าแล้วมึงจะโดดลงมาทำไม อ๋อมาเอากระสุนนะครับ ไอเดียมันเร็วผิดปกติวะ มึงอีกแล้วใช่ไหมมึงจะแก้แค้นใช่ไหมฮะสรุปมึงจะแก้แค้นกูใช่ไหมฮะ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 โอ้โหโหปาระเบิดแกล้งกูชัดๆเลยไอ้นี่มายังไงวะเนี่ยฮะ เฮ้ยมายังไงหรือว่ามึงอ๋อมันอยู่ข้างบนสุดแล้วใช่ไหมเออแตกไปหนึ่งทีไอ้เหี้ยตายไป2 รอบแล้ว3 รอบแล้ว <laughs> มาดิมาดิ เฮ้ยมาโอ้โหเนียนเนียนยิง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  SP ยิงดิครับ มามามา มา ยิงดักรอดิครับไอตัวเดิมอีกแล้วไอตัวเดิมแม่งสงสัยแก้แค้นแน่นอนเลยเหี้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ป้าก็ให้นี่ยากันยุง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 กดไม่ทัน เย็ด เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่ง
อ๋ออย่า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 
วาร์ปมาหากูพอดีเลย มาดิมาดิมาดิอุ้ยจ้า กูวิ่งแล้วไอ้เหี้ย
เย็ดอย่าเพิ่งยิงเด้
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย แม่งโผล่มาตรงหน้ากูเลย กูตกใจเป็นเนี่ย โอ้โห ตกใจเป็นเนี่ย เฮ้ยแม่ไม่ได้แดก <laughs> แหมกูหลบทันอะไรมึงคิดว่ากูจะ ยิงให้ทันเหรอฮะ ฮะฮะ มาไอสัตว์กระสุนกูไม่มีจำกัดกับสมุนของเขาไม่มีจำกัดมามันจะเลือกฝั่งไหนจะเป็นมัมมี่หรือจะเป็นมนุษย์เลือกผิดแล้วเลือกผิดแล้วกูจะผิดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ปืนร้อนปืนร้อน อย่าเพิ่งร้อนอย่าเพิ่งร้อนร้อนแล้วร้อนแล้วยิงยิงยิง เอ้ย เกือบแล้ว เฮียกูโดดไอ้เหี้ยนี่แม่งอันตรายมันอันตรายไอ้สัตว์กูยิงดักหน้าแม่งไว้เลยเฮีย เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างบน โอเคนะครับรอบที่5ครับเราจะเป็นฝั่งมนุษย์ก่อนนะครับต่อไปหลังจาก5อัพนะฮะถึงรอบที่8เราจะเป็นฝั่งมอมมี่กันนะครับ มีการพูดคุยกันนะฮะแต่เราจะไม่สนใจนะ การ์เด้นการ์เด้นตบเราที ฟาโล ตกใจหมดไอ้เหี้ย กูไม่ให้มึงตบฟาโล กูจะให้การ์เด้นตบ ให้โอ้โห ดู เออตายแล้วมันลิงกูละคราวนี้เหี้ย สองตัวเลยไอ้สัส มาดิมาดิอ้าวหนีไปเลย อ้าว มึงคิดแบบนั้น มาเร็วกูอยากเป็นมอมมี่ การเด้น การเด้น มานี่มานี่การเด้นการเด้นการเด้นมานี่มานี่มานี่ เฮ้ย ตายโอ้โหแม่งเหี้ย มาหลายตัวเหลือเกิน อ๋อโดนดิหัวแตกดิไอสัตว์ โอ้โหแม่งมาสองตัวเหรอฮะ มา เอาอะไรมากมายฮะเอาอะไรนี่ เฮ้ยโอ้โห กระเด็นอย่าเพิ่งใจเย็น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  อย่า อย่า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 วิ่ง อย่า ไอ้เหี้ยกู no ไอ้เหี้ยแม่งสามตัวลุมเลย อ๋อระฆังครับท่านผู้ชม วันนี้ผมเป็นหัวหน้าฟาโรห์นะฮะ เกิดมาปุ๊บแม่งเป็นปั๊บเลย คนแรก <laughs> คนแรกแต่แม่งไม่มีการตบขึ้นนะฮะหรือเปล่ามีการตบขึ้นนะเล็กน้อยนะเราจะไปสมทบกับเขาเพื่อนนะตอนนี้ อะไรหัวแตกนี่ครับตัวตีมาเล่น มา เอาล่วงเหรอ รอด้วยไอสัตว์โอ้โหแม่งหนีกันหมดเลย <laughs> เยดโด เอาเรื่องครับท่านผู้ชม ปืนมาให้นี่ปืนแดงมึงสองตัวเอาแล้วเอาแล้วไอ้หลอนหลอนหลอนไอ้เหี้ยเปียหลอน <laughs> หลอนหลอนละ เปียหลอน มาดิครับรออะไร ปืนแดงเดี๋ยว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 แม่งไอ้ข้างบนด้วยไอ้สัตว์ข้างบนนี่เกลียดเกลียด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ถ้าเกิดผมลุยเดียวงั้นดูการ์เด้นเนี่ยฮะ โดนลุมแน่ๆเห็นไหมถ้าผมไปนี่มีสิทธิ์ตายอย่างเดียวนะโดนลุมกระทืบแน่นอนเลยฮะมันต้องลุมแบบระยะรัวๆดีครับโอ้แม่งอย่าบอสดิอะไรวะ อะไร ปื้มเขาให้ เร็ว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 ก่อนเร็วเร็ว เที่ยวตายหนึ่งตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้ว อุ้ยอุ้ยอีกนิดเดียวโอ้โหกูขอ ถอนกำลังถอนกำลังถอนกำลังอย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นถอนกำลัง เฮ้ยเกือบตายครับท่านผู้ชม วงแตกแล้วนี่เราตีก็ได้ครึ่งทางแล้ว ขอเพิ่มเลือดก่อน โอ้โหแม่งตายรัวๆเลยเพื่อนเรา ฐานเราฮะตอนนี้มอมมี่ สงครามระฆัง <laughs> มา 6,500 ฮะโอ้โหแม่งรัวเลยตอนนี้ ไหวไหมเนี่ยฮะ สงสารเหลือเกิน
เฮ้ยโต๊ะโอวอเตอร์
อะไรตบของเรานะ ลบก่อนลบก่อนไอ้บอมม่วงนี่ถอนไม่ได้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 บอมม่วงนี่แม่งเกรียนเกิน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนได้อยู่เพื่อนได้อยู่เฮ้ย บุกช่วยเพื่อนหน่อยบุกช่วยเพื่อนหน่อยเร็วเร็ว เพื่อนตายนะฮะโอเคเพื่อนตายไปหนึ่งคนนะฮะตอนนี้โอ้มันตัดกำลังอ่ะไอ้ม็อบม่วงตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน3ก็600พอ มันต้องเพิ่มเลือดเป็นจังหวะเป็นจังหวะนะฮะตอนนี้บอมอาจจะเยอะนิดนึงนะฮะโอ้แม่งร่วงเลยกูใช่ไหม รัวๆเลยคราวนี้ เฮ้ย อย่างร้อง200ใช่ไหม เฮือตาย หมื่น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 ไอสัตว์หมื่น หมื่นดีครับหมื่นดิ แม่งดันยากเหลือเกินนี่บอมม่วงมันเยอะเหลือเกิน GM แม่งก็แจกของเกรียนๆนะฮะ ไม่รู้แม่งมันสุ่มได้ไงไอ้บอมม่วงนี่ที่กูสุ่มนี่แม่งไม่ได้เลยได้แต่ปืนแดงมาเนี่ยแต่ก็คุ้มอยู่หรอก
มันไม่จริง
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับมัมมี่นะครับในเกม Xshot นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ